ทำไมน้องหมาชอบกระโดดใส่เจ้าของ วันนี้เรามาคุยกันค่ะแนทจากเพจคนใจหมา หลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมน้องหมาถึงชอบกระโดดใส่เจ้าของเวลากลับมาบ้านเนาะ อันนี้คือกระโดดเข้ามาเล่นนะ ไม่ใช่กระโดดเข้ามากัด ไม่มีความก้าวร้าวใดๆทั้งนั้นนะคะ พี่บ้าก็เป็น พี่บ้าเจอกันก็จะกระโดดใส่ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสาเหตุหลักๆเนาะที่น้องหมากระโดดใส่เจ้าของเพราะอะไร อย่างแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนเลยก็คือว่าการที่น้องหมากระโดดใส่เราเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องการเรียกร้องความสนใจจากเรานะคะ บวกกับว่าเขาตื่นเต้นเนาะ การที่สุนัขมีพฤติกรรมกระโดดใส่ใครบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความมั่นใจในตัวหมาสูงเหมือนกันนะ ทีนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจสมการนี้ก่อนเนาะว่าอย่าลืมหมากระโดดเพราะว่าเขาต้องการความสนใจจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรากลับบ้านอ่ะ เจ้าของส่วนใหญ่เวลาเจอหมาตัวเองอ่ะจะชอบตื่นเต้นกับหมาถูกไหม แบบว่าอ้ายกลับมาแล้วน่ารักจังเลยปลาปลาปลาว่าไปทีเนี้ยหมามันก็ตื่นเต้นในตัวของมันเองอยู่แล้วนึกออกปะคะแล้วตัวเราเข้ามาบ้านเจอหน้ากันด้วยพลังงานที่ตื่นเต้นเหมือนกันมันคือความตื่นเต้นที่บวกกับอีกความตื่นเต้นพอมันเจอกันมันก็บรรลัยใช่ไหมหมาก็จะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากจนคุมตัวเองไม่อยู่จะทำให้เกิดพฤติกรรมกระโดดตามมานะคะ ซึ่ง ถามว่ามันปกติไหมคือถ้าสำหรับหมาด้วยกันเองอะมันปกติเนาะลองนึกสภาพดิว่าถ้าเป็นฝูงลูกหมาอะไรเงี้ยเวลาลูกหมาเขาเล่นกันเขากระโดดใส่กันเวลาลูกหมาเล่นกับแม่เขาเขาก็จะกระโดดใส่แม่เขาเพราะฉะนั้นการที่มีพฤติกรรมกระโดดมันคือเรื่องปกติที่ลูกหมาต้องมีนะคะแต่มันคือหน้าที่ของเราและว่าเราจะทำให้พฤติกรรมตรงเนี้ยมันคงอยู่หรือว่าให้มันลดหายไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาเรากลับไปถึงบ้านเนี่ยแล้วเราตื่นเต้นใส่น้องหมาจงจำไว้ว่าสิ่งที่คุณทำคุณกำลังทำให้น้องหมาตื่นเต้นมากกว่าเดิมก็จะยิ่งส่งเสริมพฤติกรรมให้เขากระโดดมากขึ้นนะคะ สาเหตุที่2เนี่ยที่ทำให้น้องหมากระโดดเนี่ยเพราะว่าถ้าคิดจากข้อที่1เนาะ ว่าเรากลับมาบ้านแล้วเราตื่นเต้นใช่ไหมทีเนี้ย เราเกิดจากการที่เราทำซ้ำๆนะคะก็คือกลับมาบ้านตื่นเต้นหมากระโดดกลับมาบ้านตื่นเต้นหมากระโดด การเรียนรู้ของสุนัขหนึ่งอย่างก็คือทุกอย่างที่ทำซ้ำๆพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆมันจะเกิดเป็นการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาให้สุนัขเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเจอคน มันคือความตื่นเต้น มันคือพฤติกรรมที่กระโดดนะคะทีนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆถ้าจะให้เปรียบเทียบมันคือเหมือนรอยเท้าที่เราเดินย่ำยิ่งเดินย่ำบ่อยๆมันเป็นรอยเท้าที่ลึกขึ้นเรื่อยๆถูกปะคะทีนี้ต่อไปอนาคตถ้าเกิดเขาเจอ คนแปลกหน้าหรือเจอเจ้าของที่พยายามจะไม่ตื่นเต้นกับหมาเพราะไม่ต้องการส่งเสริมพฤติกรรมนี้ถูกไหมแต่มันช้าไปแล้วหมามันมีสมการนี้อยู่ในหัวแล้วแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมาคุณไม่ตื่นเต้นใส่หมาแล้วจะไม่ให้หมากระโดดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเกิดจากการที่เขาทำซ้ำมาก่อนเนาะเขาก็จะยังทำต่อไป นะคะอย่างที่3ก็คือ เจ้าของหลายคนก็บอกว่าจริงๆเขาก็ไม่เคยตื่นเต้นกับหมาเลยนะ หรือว่าพยายามแก้แล้วค่ะ พยายามที่จะไม่ตื่นเต้นกับหมาแล้ว แต่หมาก็ยังกระโดดใส่จังเลย คือไม่สามารถที่จะแบบหยุดเขาได้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกเจ้าของหลายคนว่าอย่างที่พูดไว้ตอนแรกว่าเงื่อนไขสาเหตุที่สุนัขเขากระโดดใส่เราเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการความสนใจจากเจ้าของถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดการที่ เขากระโดดใส่เราอย่างเงี้ยแล้วเราเอามือไปรับขาหน้าของเขาใช่ไหมหรือสบตาเขาหรือบอกเขาว่าอย่านะ ดันเขาออกไปอย่านะ อย่ากระโดดนะอะไรเงี้ยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเนาะพวกนี้มันคือการที่สุนัขได้ความสนใจจากเราหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่ตื่นเต้นกับเขา แต่ว่าคุณยังมีการที่จะทำแบบนี้กับหมาอยู่อะหมายังได้ความสนใจ เขาก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขากระโดดนั้นมันได้ กระโดดแล้วดี กระโดดแล้วเขาได้ความสนใจ ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม ยังไงเขาได้เขาก็จะทำต่อไป เนาะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือหลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมไม่ใช่พฤติกรรม หลายคนมีความกลัวหมาอยู่ในตัวใช่ไหมพอเจอหมากระโดดใส่ สิ่งที่คนจะทำเลยก็คือกรี๊ด ถูกปะคะกรี๊ดหรือว่าวิ่งถอยหลัง วิ่งหนีอะไรประมาณนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะให้แต่ละคนนึกภาพก่อนเนาะว่าการที่เรากรี๊ดอ่ะ มันคือเสียงโทนเดียวกัน กับการที่เวลาเรา เล่นกับน้องหมา นึกออกไหมเสียงสองเสียงสูง เป็นเสียงที่ส่งเสริมให้หมาตื่นเต้น อยากเล่นกับเรามากกว่าเดิมนะคะ การที่เรามีพฤติกรรมถอยหนีไม่ต่างอะไรกับพฤติกรรมที่เรากำลังวิ่งเล่นไล่จับกับน้องเลยเนาะการที่เราเล่นของเล่นกับเขาเราพยายามดึงของเล่นถอยหนีจากหมา ตัวเราถอยหนีจากหมาส่งเสริมให้หมามาหาเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น 4 อย่างนี้แหละคือสาเหตุหลักๆ ที่ส่งเสริมหรือสร้างพฤติกรรมกระโดดที่สุนัขทำกับเรา ไม่ได้หมายความว่ามันมีแค่4อย่างนี้นะ มันก็ยังมีอย่างอื่นอีกนั่นแหละ แต่แค่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่เจอมา มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมาคุยกันค่ะ ว่าแล้ววิธีแก้ล่ะ มันต้องแก้ยังไง วันนี้แนทจากเพจ Khon Jai Ma ไปแล้ว สวัสดีค่ะ